สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube นะครับ วันนี้เราก็พบกับการทดสอบรถยนต์ของค่าย Ngv-development กับลูกค้าอีกรายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ให้ลูกค้าไปขับต่อจากผมนะครับ เพราะว่า เราได้ทดสอบวิธีการขับในเบื้องต้นกันมาแล้วระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเราจะให้ลูกค้าลองพิสูจน์ดูว่าเป็นเช่นไรนะครับ หลังจากลูกค้าได้ขับด้วยตนเองนะครับ สวัสดีครับ ครับ ครับเราขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เริ่มเซตไมล์นะครับ นะเดี๋ยวเข้านะครับอ่ะคุณเซตไมล์เลยนะครับ ขณะนี้นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เซตไมล์เซตศูนย์นะครับ ครับ โอเคนะครับ เอ่อ ระบบปฏิบัติของ Ngv-development นะครับ ของเราจะเน้นในเรื่องของการเข้าใจก่อนการใช้บริการกันนะครับ วันนี้เราจะ calibrate ด้วยกันสองจุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการปิดแก๊สก่อนนะครับ ปิดแก๊สก่อนนะครับ เชิญเลยครับขับเลยครับเร่งได้เลยนะครับ เปิดแก๊สตอนนี้เราปิดแก๊สนะครับ อัตราเร่งเพื่อที่จะไม่เกิดความสับสนนะครับ ว่าขณะที่เรา ไม่เปิดก๊าซตัวเลขจะเป็นเช่นไรนะครับ เราจะเฝ้าดูนะครับ นี่นะครับ เราถ่ายตัวเลขอยู่นะครับ ขณะนี้ สามจุดสาม นะครับ สามจุดสาม ตอนนี้ตีสักประมาณเกียร์สองเกียร์สามนะครับ เราจะเร่ง torque ขึ้นไปนะครับ จะเห็นได้ว่า ในขณะที่เราออกตัวทุกครั้งนะครับ ตัวเลขจะต่ำนะครับ Fortuner รุ่นนี้นะครับ ในชีวิตประจำวันของผู้ใช้ทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรนะครับ ถ้าเกิดใช้อย่างระมัดระวังบางคันอาจจะทะลุสิบได้นะครับ นั่นหมายความว่าการออกตัวเราจะต้อง ใช้คันเร่งแบบแผ่วเบาบ้างมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเท้าแมวนะครับ นะครับ ขณะนี้ก็อยู่ที่ หกจุดเจ็ด กิโลเมตร ต่อหนึ่งลิตรนะครับ ตอนนี้มา แปดจุดแปด แล้วนะครับ ขณะนี้ความเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะมอนิเตอร์ ความเร็วควบคู่กันไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟหน่อยนะครับ ครับ ให้เปิดไฟแล้วมันมันแย่ลงนี่ อ่านะครับ เราจะมอนิเตอร์ เรือนไมล์นะครับ ขณะนี้ความเร็ว ผมมองไม่ค่อยถนัดนะครับ ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อย
ร้อยนะครับนะครับ ขณะนี้กินอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ แปดจุดหนึ่ง แปดจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาบังหน่อยนะครับ เพราะว่า มองไม่เคยเห็น ครับ ขณะนี้เราก็เริ่มลอยตัวนะครับ น้ำมัน น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ขณะนี้นะครับหนึ่งร้อยกิโลนะครับ อยู่ที่ สิบจุดแปด นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทดสอบ ด้วยการเปิดก๊าซนะครับ เดี๋ยวเราจะสนทนาควบคู่ไปกับลูกค้าเลยนะครับว่า ในขณะที่เราเปิดก๊าซ feeling การขับนะครับ เป็นอย่างไร performance เป็นอย่างไรนะครับ อัตราประหยัดเป็นอย่างไรนะครับ ระบบแปรผันในการจ่ายเชื้อเพลิง ในระบบดีเซลและระบบก๊าซเนี่ยแปรผันอย่างไรนะครับ เราจะมีมอนิเตอร์เป็น เกจเกจวัดให้นะครับว่า ในการที่เราขับในสไตล์ที่นุ่มนวลนะครับ เท้าเบานะครับ จะได้ประหยัดเท่าเท่าใดนะครับ และในขณะที่เราขับผิดวิธีจะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ เดี๋ยวคุณพี่ช่วยเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันใหม่นะครับ ที่ความเร็วเท่าเดิมนะครับ แบบเดิมนะครับ คันเร่งนิ่งๆนะครับ ครับ เรามอนิเตอร์ที่ เลื่อนไมล์นะครับ เราก็จะย้อนมาดูมอนิเตอร์ที่ กิโลต่อลิตรของในระบบ control เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ว่าขณะนี้ ตัวเลขการจ่าย น้ำมันดีเซลเป็นเช่นไรนะครับ ขณะนี้ เจ็ดสิบหกจุด เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ คุณพี่เอาเอาเท้าพิงกำแพงเลยนะครับ เพื่อจะได้นิ่งขึ้นนะครับ อิงเลยครับนั่นแหละครับ ถือว่าขับคันแรกครั้งแรกก็ถือว่าขับได้ดีนะครับ เพราะว่าเท้าถือว่านิ่งพอสมควรนะครับ เท้ายิ่งนิ่งตัวเลขได้ยิ่งสูงนะครับ ขณะนี้ขึ้นอยู่ที่ เก้าสิบ กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เรามาดูที่เกวัดนะครับ เกจวัดของเชื้อเพลิง Ngv นะครับ ตอนนี้ถือว่าอยู่ที่โดยประมาณ สอง บาร์นะครับ สอง บาร์ นะครับ ที่ความเร็วนะครับ หนึ่งร้อย นิดหน่อยนะครับ คันนี้เป็นล้อขอบ สิบแปด ซีรีส์สูงนะครับ ไม่แก่ไปประมาณสักเกือบสิบนะครับ ถ้าร้อยหนึ่งก็เท่ากับร้อยสิบนะครับ ขณะนี้ก็ ถ้าเร่งนิ่งกว่านี้นะครับ จะได้ตัวเลข เก้าสิบเก้า นะครับ ถ้ามีการเร่งและถอนนะครับ เราใช้วิธีพิงกำแพงเลยครับ ปลายเท้าพิงกำแพงนะครับ จะทำให้ ควบคุม ได้ดีขึ้นนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราลองปิดแก๊สดูไหมครับว่าในขณะที่เราปิดแก๊สแล้วเปิดแก๊สเป็นเป็นผลอย่างไรนะครับ ครับลองปิดนะครับ กดยังยังไม่ได้ปิดครับกดซ้ำไปเลยครับกดซ้ำไปเลยครับ ไม่ต้องถอนคันเร่งครับ อ่าแล้วครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากปิดแก๊ส รู้สึกว่า คันเร่งต้องกดลึกลงเยอะไหมครับ
เยอะเยอะเยอะ
ครับก็เป็นอย่างนี้ครับคือเนื่องจากว่าระบบ Ngv ดีเซลที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเรา เนื่องจากเราไม่มีการแปลงเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือยืมคันเร่งของที่จ่ายดีเซลนี่นะครับ ยืมมาจ่าย ก๊าซ Ngv ในขณะที่น้ำมันยังจ่ายน้อยนะครับ ฉะนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ไม่มีการแปลงเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับลองลองลองเปิดได้เลยนะครับว่าเปิดแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ครับ ตัวเลขนะครับ ขณะที่เปิดนะครับ ตัวเลขจากไม่ถึงสิบนะครับตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาแล้วนะครับในขณะที่เราเลี้ยงความเร็วอยู่ที่ร้อยกว่าเช่นเดิมนะครับ ร้อยกว่าเช่นเดิมนะครับขณะนี้ก็ไปที่นะครับ ห้าสิบสี่นะครับห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ เก้าสิบเก้านะครับ บางครั้งขณะที่เราถอนตัวเลขตัวเลขสูงสำหรับ รถคอมมาเร็วนะครับ ถอนคันเร่งเมื่อใดนะครับเขาถือว่าเป็น รถรถฉุดเครื่องนะครับรถฉุดเครื่องตัวเลขอาจจะกระโดดขึ้นมาสูงได้นั่นคือตัวเลขหลอกนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้เนี่ยเราจะนับตอน แตะคันเร่งเท่านั้นนะครับ แตะคันเร่งจะบอกตัวเลขที่แท้จริงนะครับชิดขวาเลยครับ ชิดขวายูเทิร์นกลับนะครับเส้นทางที่เรามาลองนี่เป็นเส้นทางวงแหวนรอบนอกนะครับระหว่างรังสิตนครนายก ตัดเส้นตัดสระบุรีนะครับบางปะอินนะครับ ครับเส้นนี้โดยประมาณจะประมาณห้าสิบกิโลนะครับต่อ ต่อรอบนะครับ ซึ่งปกติการลองห้าสิบกิโลโดยประมาณก็จะใช้น้ำมันห้าลิตรนะครับ ถ้าเป็นระบบนี้ก็จะใช้น้ำมันห้าสิบกิโลอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ ในเส้นนี้นะครับ และใช้ Ngv เข้าแทนที่ สี่จุดห้า กิโลกรัมนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดกันเห็นๆเลยนะครับ ในขณะที่เรายูเทิร์น torque นะครับ นี่นะครับ เราแตะคันเร่งถ้าแตะบางนะครับมันก็จะตัวเลขไม่สูงถ้าแตะหนาคุณพี่เมื่อกี้จะแตะสูงนิดนึงนะครับ ถ้าถ้ารักษาวินัยในการแตะคันเร่งให้แผ่วเบานะครับจะได้ตัวเลขที่มีการสูญเสียน้อยสุดนะครับ ปัจจัยในการขับสำคัญนะครับปกติแล้วนะครับ การติดตั้งระบบผมเนี่ยประหยัดได้สมมุติใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสำคัญอยู่ที่ผู้ขับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกว่าซื้อร้อยบาทถ้าเกิดขับถูกได้ร้อยบาทครับถ้าขับผิดได้เจ็ดสิบห้าบาทครับ ฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเหตุที่เราต้องมาทดสอบอในรูปแบบอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็เพื่อว่า เพื่อเป็นแนวทางที่มันเหมือนกับการสร้างกิเลสให้คนอยากขับแล้วได้ประหยัดสูงนะครับ เราจึงกำหนดตัวเลขที่สูงไว้นะครับ หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อลิตร ชีวิตประจำวันไม่ได้ดังนี้นะครับ ถ้าขับถูกวิธี อาจจะได้ใกล้เคียงตามนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นทางตรงแบบนี้นะครับ เรายืนยันนะครับ เมื่อเมื่อใดเมื่อนั้นครับร้อยกิโลเมตรต่อลิตรอยู่ข้างหลังครับ ได้ตลอดเวลานะครับ ในชีวิตประจำวันเนื่องจากว่าสภาพจราจรที่แออัดนะครับ ติดไฟแดงเดี๋ยวออกตัวเดี๋ยวออกตัวนะครับ ในขณะที่ เราออกตัวทุกครั้งนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ เกียร์สองจะอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ เกียร์สามอยู่ที่ สามจุดแปด นะครับ เกียร์สี่อยู่ที่ สี่จุดแปด เกียร์ห้า ห้าจุดแปด นะครับ เราจะได้ สิบ กว่ากิโลในขณะที่รถลอยตัวแล้วเท่านั้นนะครับ ลอยตัวแล้วจะไปที่ สิบเอ็ด